5 ข้อดีของ Saramonic WiTalk Intercom ที่จะช่วยสื่อสารได้ตรงจุด เข้าใจได้ตรงกัน ลุยได้ทุกงาน ในงาน production เนี่ยการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันเป็นหัวใจหลักของงานเลยค่ะ คลิปนี้นะคะอิมก็เลยมี 5 ข้อดีของ Saramonic WiTalk Intercom ตัวช่วยสำหรับทีมงาน production ที่จะช่วยให้เราพูดคุยได้ตรงจุด เข้าใจได้ตรงกัน ลุยได้ทุกงานมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom กันก่อนค่ะ หลักการทำงานของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีตัว master แล้วก็ตัวรีโมทใช้รับส่งสัญญาณเสียงนั่นเองค่ะ ระบบการสื่อสารของเขาก็จะทำงานเป็นแบบ Full Duplex ที่สามารถพูดคุยพร้อมกันได้ในทันทีเลย แบตเตอรี่ของเขานะคะ ก็มีมาให้ 1,200 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 8 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ พอเรารู้สเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู 5 ข้อดีของ Saramonic WiTalk Intercom กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรก คุณภาพเสียงที่ชัดเจนในระดับสตูดิโอ หนึ่งในข้อดีของเจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom ก็คือในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ให้ได้ในระดับสตูดิโอนี้แหละค่ะ และเขาก็ยังมาพร้อมกับ soft ที่จะช่วยตัดเสียงแทรก เสียงรบกวนได้ดีมากๆ และก็ยังใช้คลื่นความถี่ส่งสัญญาณอยู่ที่ 1.9 กิกะเฮิรตซ์ทำให้ได้เสียงสัญญาณที่ชัดเจน และจะมีความเสถียรสูงกว่าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็วิทยุสื่อสารอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 2 เพิ่มความคล่องตัวทำงานได้อย่างอิสระ วิทยุสื่อสารทั่วๆไปเขาจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พกพาลำบากใช่ไหมคะ อาจจะต้องเชื่อมต่อกับหูฟังแล้วก็ไมค์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom เขามีน้ำหนักที่เบามากๆ แล้วก็พกพาสะดวกสุดๆค่ะ แถมยังทำงานแบบ hands-free ไม่ต้องถืออุปกรณ์ให้เกะกะ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง 400 เมตร ข้อดีตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เราทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับทีมงาน production เลยค่ะ ข้อที่ 3 สื่อสารราบรื่น คุยพร้อมกันได้ ไม่มีสะดุด เจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom เวลาที่เปิดใช้งานแล้ว สามารถสื่อสารได้ทันที และก็คุยพร้อมกันได้หลายๆ คนค่ะ โดยเขาจะรองรับการเชื่อมต่อสูงสุดอยู่ที่ 16 คนด้วยกัน จะเหมาะทั้งกับ production ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ และการที่เขาสื่อสารพร้อมกันได้หลาย ๆ คนแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เราสื่อสารกันได้ตรงจุด เข้าใจได้ตรงกัน งานก็จะออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ดีไซน์ที่สะดวกสบายกับการใช้งานในเวลานานๆ เจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom เขาออกแบบมาให้สามารถรองรับกับหูแล้วก็ศีรษะของเราได้พอดีเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังสามารถปรับระดับความแน่นของการครอบศีรษะของเรา ให้เราใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เวลาที่เราใช้งานในเวลานานๆเนี่ย เขาก็มี soft นุ่มมาให้เรา สามารถทำให้เราใส่หูฟังแล้วก็ไม่เจ็บหูด้วยค่ะ พอเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถลุยงานได้ยาวๆ หายห่วงแน่นอนค่ะ ข้อที่ 5 การติดตั้งอย่างรวดเร็วและใช้งานง่าย การออกแบบของเจ้าตัว Saramonic WiTalk Intercom เขาสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการติดตั้งเขาก็แค่เชื่อมต่อตัวรับกับตัวส่งเข้าด้วยกัน ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น วิธีการใช้งานของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะพูด ก็แค่ดึงไมค์ลงแบบนี้ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะหยุดพูด หรือว่าไม่อยากให้เสียงเข้าไปสู่ไมค์ก็ทำการยกไมค์ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็สามารถพูดคุยพร้อมกันได้ทั้งทีมแล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือ 5 ข้อดีของ Saramonic WiTalk Intercom ที่จะช่วยสื่อสารได้ตรงจุด เข้าใจได้ตรงกัน ลุยได้ทุกงานค่ะ อิมบอกเลยว่าตัวช่วยดีๆ แบบนี้ทีมงาน production ต้องมีสักเซตแล้วนะคะ และถ้าใครสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ